มีฟิลเลอร์ตัวใหม่ Restylane Kysse ข้อดีของการฉีดปาก หนึ่ง เห็นผลทันทีเลย สอง หน้าดูเด็กลง
Happy กับที่นี่อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเวลาทำอะไรก็ได้ผลออกมาที่ดีมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอแพทย์นะคะ แพทย์หญิงปานิตาเกตุลาศรีโรจน์ก็วันนี้โอกาสพิเศษเลย มีฟิลเลอร์ตัวใหม่ตัวนี้เลยค่ะ Restylane Kysse สำหรับการฉีดปากโดยเฉพาะเลยค่ะ ก็วันนี้หมอก็จะทำการฉีดปากของพี่อ้อมให้ดูสดชื่น แล้วก็ดูเด็กลง ข้อดีของการฉีดปาก หนึ่ง เห็นผลทันทีเลย สอง ฉีดปุ๊บ หน้าดูเด็กลงทันที พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ก็ลองดูลองดูค่ะ
ค่ะ ไปไปดูกันเลยค่ะ สำหรับเคสของพี่อ้อมนะคะ ทรงปากแกเนี่ยชัดและสวยอยู่ละขาดแค่เนื้อปากค่ะ หมอก็จะปรับให้เป็นทรงเชอรี่นะคะ ก็คือจะเพิ่มเนื้อปากให้ดูหน้าจุ๊บดูเด็ก แล้วก็ดูอวบอิ่ม ลักษณะก็จะเป็นกระจับด้านล่างก็จะมีเนื้อเหมือนลูกเชอรี่ ก็จะดูน่ารัก ส่วนถ้าใครอยากจะปรับปากแบบไหนเนี่ยมันก็จะเป็นปากแบบเซ็กซี่หรือว่าปากแบบ classy kiss ก็มาปรึกษาหมอได้เลยค่ะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะหลังจากฉีดปากโดยใช้ Restylane Kysse นะคะ นี่คือผลลัพธ์ทันทีหลังฉีดเลย จะเห็นได้เลยว่าริมฝีปากเนี่ยดูอวบอิ่มขึ้น พอมีเนื้อริมฝีปากเนี่ยก็จะดูสดชื่นขึ้นดูหวานขึ้นด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ออม
ก็จริงๆ คือเป็นคนกลัวเข็มอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย happy กับที่นี่อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเวลาทำอะไรก็ได้ผลออกมาที่ดีมากๆค่ะ
ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะปรับรูปปากมาปรึกษาหมอได้ที่ Anjali Clinic ค่ะ Anjali make you shine.